สุภาษิตบทที่ 23 ข้อที่ 26 ลูกเอ๋ยขอใจของเจ้าให้ข้าเถิดให้ตาของเจ้าสังเกตดูทางของข้าข้อนี้บอกว่าบุตรชายของเราเอ๋ยจงมอบใจของเจ้าให้เราคำนี้ดูเหมือนจะไม่ใช่คำของโซโลมอนที่พูดกับบุตรของเขาน่าจะเป็นคำของผู้ที่ยิ่งใหญ่กว่าโซโลมอนก็คือพระเจ้าเพราะว่าการอ้างสิทธิ์ครอบครองจิตใจหรือหัวใจเนี่ยเป็นสิทธิ์ของพระเจ้าไม่ใช่สิทธิ์ของมนุษย์คนใดเพราะว่ามนุษย์ไม่ได้สร้างใจขึ้นมาต่อให้เราเป็นพ่อเขาเราก็ไม่ได้สร้างใจของเขาขึ้นมาใช่ไหมแต่พระเจ้าเป็นผู้สร้างดังนั้นในข้อนี้เนี่ยน่าจะหมายถึงพระเจ้าผู้เป็นพระบิดาของเราเนี่ยมอบใจของเราให้กับพระเจ้าเพราะว่าพระองค์เป็นเจ้าของสิทธิ์เป็นผู้มีสิทธิ์ครอบครองในหัวใจที่พระองค์ทรงสร้างขึ้นมานั้นหรือในอีกมุมหนึ่งก็คือว่าข้อนี้เป็นคำพูดของปัญญาที่พูดกับลูกของพระเจ้าแต่ละคนบอกว่าลูกของพระเจ้าเอ๋ยจงมอบหัวใจของเจ้าให้แก่เราคือปัญญาคือเพราะว่าในสุภาษิตอย่างที่อธิบายมาเนาะปัญญาถูกนำเสนอในรูปแบบว่าเป็นเหมือนกับบุคคลเพื่อเป็นภาพเปรียบเทียบก็สรุปว่ามอบหัวใจให้กับพระเจ้าหรือว่ามอบหัวใจให้กับทางของพระเจ้าทางแห่งปัญญาเถิดหัวใจของคนชั่วร้ายนั้นมีซาตานเข้ามาครอบครองหรืออย่างน้อยก็มามีอิทธิพลหรือชักจูงให้ทำไปตามใจชอบของมันซาตานชักนำผู้คนทั้งหลายให้ดำเนินชีวิตไปด้วยราคะตัณหาหรือความเพลิดเพลินในเนื้อหนังหรือความเสเพลหรือการล่วงประเวณีหรือความอธรรมทั้งหลายมารซาตานมันดึงหัวใจของคนไปในทางนั้นแล้วใครก็ตามที่เชื่อฟังมันก็คือกำลังยกหัวใจให้กับมันแล้วก็นำมันไปในทางนั้นข้อนี้เนี่ยถ้าเราดูติดกันนะครับในข้อที่27จะเห็นว่าพูดถึงหญิงล่วงประเวณีหญิงโสเภณีหรือหญิงสัมสอนในข้อต่อมาหมายความว่าข้อนี้บอกว่าลูกเอ๋ยเอาหัวใจของเจ้าเนี่ยมอบให้กับเราเราคือปัญญามอบให้กับเราอย่าเอาหัวใจของเจ้ามอบไปให้กับผู้หญิงที่ไม่ดีหรือเอาไปมอบให้กับเหล้าองุ่นในข้อต่อมาก็พูดถึงเหล้าองุ่นแต่จงมอบหัวใจนั้นแด่พระเจ้าผู้สมควรรับหัวใจและรับความรักจากประชากรของพระองค์ดังนั้นข้อนี้จึงสำคัญมากข้อนี้บอกว่าใจของเราเอ๋ยอย่ายกให้บาปอย่ายกให้การเพลิดเพลินเริงสำราญแห่งโลกนี้แต่จงยกให้พระเจ้าผู้เป็นเจ้าของหัวใจและเป็นเจ้าของชีวิตของเราเถิดเพราะว่าพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นสมควรได้รับความรักหมดหัวใจสุดหัวใจอย่างจริงใจจากเราในพระคัมภีร์หลายตอนพูดถึงหัวใจที่แตกสลายหัวใจที่สำนึกผิดพระเจ้าไม่ดูถูกแต่พระองค์จะซ่อมแซมมันรักษามันและทำให้มันกลับดีขึ้นวันนี้ไม่ว่าหัวใจของเราเป็นเช่นไรจะแตกสลายจะปวดร้าวจะชอกช้ำจะอะไรก็ตามเนี่ยพระคำของพระเจ้าเชิญชวนเราว่าเชิญมอบให้กับพระเจ้าเชิญมอบให้กับพระเจ้าบางคนทุกข์ใจก็เลยไปกินเหล้าให้หายทุกข์ใจ เหมือนคนทุกข์ใจก็เลยไปทำบาปทำชั่วไปปล่อยเนื้อปล่อยตัวตามกิเลสตัณหาประชดชีวิตมันซะเลยอันเนี้ยเขาเอาหัวใจไปมอบให้กับสิ่งชั่วร้ายหรือสิ่งที่ล่อลวงในโลกนี้แต่พระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าให้เอาหัวใจนะหัวใจเป็นยังไงก็ได้นะหัวใจกำลังชื่นชมยินดีหัวใจกำลังแตกสลายนำมามอบให้กับพระเจ้าทุกสิ่งหากปราศจากหัวใจแล้วก็ไร้ค่าดังนั้นในการทำสิ่งต่างๆต่อพระเจ้าจำเป็นต้องมีหัวใจที่จริงใจอยู่ในนั้นในทางของพระเจ้าเรื่องที่สำคัญมากที่สุดเรื่องหนึ่งก็คือความจริงใจการทำอะไรต่างๆแด่พระเจ้าโดยไม่มีหัวใจหรือไม่มีความจริงใจล้วนแต่เป็นสิ่งไร้ค่าคำอธิษฐานของฟาริสีพระเยซูยกตัวอย่างฟาริสีกับคนเก็บภาษีอธิษฐานคำอธิษฐานอันสวยหรูของฟาริสีไร้ค่าเมื่อปราศจากหัวใจที่จริงใจกับพระเจ้าดังนั้นการร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าในคริสตจักรหรือในกลุ่มเซลล์หรือที่ไหนก็ตามที่ปราศจากหัวใจที่ซาบซึ้งในพระคุณของพระเจ้าในความรักของพระเจ้าก็ไร้ค่าการฟังพระคำของพระเจ้าไปฟังอาจารย์กื้อสอนอาจารย์กื้อเทศแต่ปราศจากหัวใจที่จริงใจกับพระเจ้าก็ไม่มีประโยชน์แม้กระทั่งการรับใช้ต่างๆในคริสตจักรหรือในที่ใดก็ตามหากปราศจากหัวใจแล้วก็ไร้ค่าในข้อนี้ก็เลยบอกว่าลูกเอ๋ยขอใจของเจ้าให้กับเราเวลาเจ้าทำอะไรเนี่ยทำด้วยจริงใจกับเราแล้วก็ไม่ใช่แค่ขอหัวใจขอตาด้วยไม่ใช่ควักลูกตาออกมาแต่ว่าให้ตาของเจ้าสังเกตดูทางของข้าขอให้ดวงตาของเจ้าสังเกตวิถีของเราให้ดวงตาของเจ้าสังเกตดูวิถีแห่งปัญญาให้สังเกตดูวิธีการของปัญญาว่าปัญญาตอบสนองสถานการณ์ต่างๆอย่างไรแล้วให้เราเลียนแบบการตอบสนองอย่างมีปัญญาเมื่อเราทำสิ่งที่ดีแล้วคนอื่นเขาก็มาหาว่าเราเป็นแกะดำเลยต่างๆเนี่ยไม่พอใจเราเราควรทำอย่างไรเราควรตอบสนองด้วยวิธีของปัญญาโดยวิธีของพระคำของพระเจ้าให้ตาของเจ้าสังเกตดูทางของเราว่าโอ้โหทางของพระเจ้าสอนอย่างไรวิธีแบบไหนนะที่เรียกว่าการตอบสนองอย่างมีปัญญาของพระเจ้าแล้วเราก็ทำตามนั้นดังนั้นไม่ใช่แค่ตาจ้องนะครับหมายถึงว่าให้สังเกตแล้วทำตามวิถีแห่งปัญญานั้นซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเมื่อตาของเราจับจ้องที่ทางของปัญญาเราควรจับจ้องด้วยความตั้งใจเอาใจใส่ข้อนี้บอกว่าให้ตาของเจ้าสังเกตดูทางของเราความหมายคือว่าเอาความตั้งใจทั้งหมดในการสังเกตในเรื่องนี้เอาความตั้งใจเจ้าทั้งหมดเนี่ยสังเกตในเรื่องนี้ไม่ว่าเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับเจ้าก็ตามให้เจ้าตั้งใจสังเกตดูว่าพระคำของพระเจ้าพระคำแห่งปัญญาเนี่ยอยากให้เจ้าตอบสนองอย่างไรดวงตาเป็นดวงตาแห่งความเข้าใจเมื่อตาจับจ้องอย่างสนใจในสิ่งใดเราจะได้รับการเรียนรู้และเมื่อเราเลียนแบบและทำตามและดำเนินตามเราก็จะเป็นเหมือนกับสิ่งนั้นมากขึ้นทุกทีทุกทีอย่างเช่นการดูซีรีส์เกาหลี ตาจับจ้องมากเหลือเกินสักพักเริ่มมีนิสัยบางอย่างคล้ายๆไปเหมือนกันนะก็ไม่ผิดนะครับที่จะดูละครดูซีรีส์ดูอะไรต่างๆก็ทำได้แต่ว่าอย่าลืมตาของเราเนี่ยต้องมาจับจ้องอยู่ที่ปัญญาทางแห่งพระเจ้าแล้วก็ตั้งใจที่จะเรียนแบบเรียนรู้และดำเนินตามทางแห่งปัญญานั้นเราควรสังเกตและก็รักษาทางที่พระปัญญาชี้นำเมื่ออะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับเราเราก็สังเกตดูว่าเอ๊ะพระเจ้าอยากให้เราทำอะไรนะแล้วพอเรารู้เราก็รักษาทางนั้นเอาไว้คำว่าสังเกตในที่นี้ความหมายหมายถึงว่าการมองดูอย่างละเอียดและแม่นยำให้ตาของเจ้าสังเกตดูทางของเราแปลว่าให้เจ้าเนี่ยมองดูอย่างละเอียดและแม่นยำว่าอะไรคือสิ่งที่เราอยากให้เจ้าทำในสถานการณ์นี้ในเหตุการณ์นี้ในข้อนี้ปัญญาบอกว่าขอหัวใจและขอตาหัวใจของมนุษย์เป็นเช่นไรดวงตาของเขาก็มักจะเป็นเช่นนั้นหากหัวใจของใครที่มอบแด่พระเยซูดวงตาของเขาจะจับจ้องอยู่ในวิถีทางของพระองค์ดังนั้นวันนี้วิธีดูว่าหัวใจของเราถูกมอบไว้กับอะไรก็สังเกตดูวิถีแห่งการดำเนินชีวิตของเราถ้าวิธีการดำเนินชีวิตของเราอะไรก็อยากทำให้พระเยซูชื่นใจอะไรก็อยากทำตามน้ำพระทัยของพระเยซูอะไรก็อยากจะทำสิ่งที่พระองค์อยากให้เราทำโอ้แสดงว่าหัวใจของเราเนี่ยมีพระเยซูแต่สำหรับบางคนมอบหัวใจให้กับเงินเนี่ยอะไรก็นี่หาทำยังไงจึงจะรวยขึ้นทำไมจะหาเงินโอ้นี่ก็ช่องหาเงินนี่ก็ช่องทางหาเงินก็หัวใจถูกมอบให้กับเงินบางคนหัวใจมอบให้กับการมีแฟนอะไรก็คิดถึงโอ้จีบคนไหนดีคนนี้จะเป็นแฟนกันแล้วก็อันนี้หัวใจบางคนก็หัวใจมอบให้กับลูกก็ดีนะครับที่รักลูกแต่ว่าในพระคัมภีร์ตอนนี้เรียกร้องให้หัวใจมอบให้กับพระเจ้าวันนี้หัวใจของเราถูกมอบไว้กับอะไรมันจะสะท้อนถึงการออกมาเป็นวิถีแห่งการดำเนินชีวิตของเราในพระคัมภีร์ตอนนี้ก็เรียกว่าลูกเอ๋ยขอใจของเจ้าให้กับเราเถิดการกระทำใดๆที่ปราศจากหัวใจที่จริงใจแด่พระเจ้าล้วนเป็นการกระทำที่ไร้ค่าทั้งสิ้น